สนับสนุนโดยน้ำหอมมาดามฟิน เผยเสน่ห์ในตัวคุณกลิ่นหอมติดทนไม่เหมือนใคร
สวัสดีคุณผู้ชมทาง Facebook และ YouTube โหนกระแสนะครับคุณผู้ชมครับเรามาเจอกันวันจันทร์กับประเด็นร้อนที่ยังคงต้องตรวจสอบนะครับกับกรณีของสิทธิพิเศษนะครับของ ที่มีการตรวจสอบพบนะครับแล้วก็เรื่องของคุก VIP นะครับวันนี้ก็มีหลายส่วนที่เข้ามาตรวจสอบนะครับแต่ว่าก่อนติดตามรายละเอียดนั้นขอบคุณน้ำหอมมาดามฟินด้วยนะครับสนับสนุนภารกิจการรายงานสดของทีมข่าวโหนกระแสนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยววันนี้นะครับมารอดูว่าหลังจากที่มีการตรวจสอบเพิ่มเติมเนี่ยจะเป็นอย่างไรโดยเมื่อช่วงเช้านะครับเวลาประมาณ 9:38 น.ตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับก็จะมีรถตู้นะครับ2คันจากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์นะครับขับเข้าไปภายในเรือนจำพิเศษกรุงเทพนะครับซึ่งวันนี้ก็อย่างที่มีการเปิดเผยออกมาว่าทางคุณยุทธนานาคเรืองศรีรองอธิบดีกรมราชทัณฑ์แล้วก็โฆษกกรมราชทัณฑ์นะครับก็ได้มีการทำหนังสือส่งถึงสถาบันนิติวิทยาศาสตร์เพื่อขอให้ส่งเจ้าหน้าที่นิติวิทยาศาสตร์เนี่ยเข้าไปตรวจสอบพยานหลักฐานภายในห้องเกิดเหตุหรือว่าห้องลับใต้ดินใต้บันไดนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ทางกรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยก็จะมีการส่งเจ้าหน้าที่กองคดีความมั่นคงเข้าสอบสวนข้อมูลเจ้าหน้าที่ด้านในเรือนจำนะครับซึ่งจนถึงตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยในรายละเอียดนะครับเพราะว่าน่าจะอยู่ระหว่างที่มีการตรวจสอบด้วยนะครับแต่ว่าก็มีทางสื่อมวลชนเนี่ยมาปักหลักติดตามกันเป็นจำนวนมากเลยครับคุณผู้ชมที่บริเวณด้านหน้านะแล้วก็ต้องบอกคุณผู้ชมว่าตอนนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่คณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงของกรมราชทัณฑ์เจ้าหน้าที่ของกรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับแล้วก็สถาบันนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยก็ได้มีการเข้าพื้นที่นะครับไปภายในเรือนจำพิเศษกรุงเทพเพื่อที่จะ ตรวจสอบนะครับหาพยานหลักฐานแล้วก็สอบปากคำเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะได้มาติดตามนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยสถาบันนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยก็ได้ดำเนินการตรวจเก็บพยานวัตถุในห้องลับใต้บันไดที่ถูกซีล พื้นที่เอาไว้แล้วนะครับโดยผลตรวจเนี่ยจะถูกส่งให้คณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงพิจารณานะครับก็คาดว่าเดี๋ยววันที่ ไม่ได้ 25 และ 26 พฤศจิกายนนี้นะครับก็น่าจะมีความคืบหน้าในส่วนนี้นะครับและเดี๋ยวก็มารอดูการแถลงข่าวกันนะครับในขณะที่ทาง ทนายวิทูลนะครับทางทนายวิทูล ก็ได้เดินทางมาที่หน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพด้วยนะครับคือมันมีประเด็นของบอสกันนะครับหรือว่าคุณกันกันตถาวรที่ถูกกล่าวหาว่าอาจจะไปเกี่ยวข้องกับกรณีห้องเชือดคุก VIP หรือเปล่านะครับเป็นการกล่าวหานะก็เป็นกระแสข่าวออกมาอยู่ในช่วงเวลานี้ปรากฏว่าทางทนายวิทูลนะครับก็ได้มีการพูดคุยนะครับคือเขาก็บอกว่ามีการพูดคุยกับบุคคลซึ่งรู้จักกับทางคุณพลอยนะครับภรรยาของทางคุณกันกันตถาวรนี่แหละแล้วประกอบกับเมื่อเช้านี้ก็มีการโทรศัพท์หาทนายความของทางคุณกันกันตถาวรนะครับเพื่อที่จะสอบถามว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรยังไงขึ้นมีข้อเท็จจริงอย่างไรนะครับซึ่งทางทนายความของคุณกันก็บอกว่าตอนนี้เสียหายมากเลยนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้รู้เรื่องพวกนี้ด้วยไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับแล้วก็ไม่ได้มีการมาเยี่ยมวันอาทิตย์ไม่มีอยู่แล้วนะครับรวมไปถึงเรื่องใบโอนเงินก็บอกว่าไม่ใช่ของคุณพลอยนะครับแล้วก็เรื่องที่บอกว่าบอสกันเนี่ยเดินอู้อี้ในแดนหนึ่งตามที่บอกว่ามีกล้องวงจรปิดจับได้เนี่ยก็บอกว่าไม่ใช่นะครับคุณผู้ชมครับตัวของทนายวิทูลเก่งงานนะครับหรือว่าทนายอ๋องเนี่ยก็เลยบอกว่าถ้าเกิดว่าเจอสื่อมวลชนเนี่ยเดี๋ยวตัวเขาเนี่ยก็จะสัมภาษณ์ในประเด็นนี้วันนี้ก็เลยมีการตอบข้อซักถามเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับคุณผู้ชมไปฟังเสียงของทนายวิทูลกันครับ
ข่าวที่บอกว่าบอสกันเนี่ยอาจจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องห้องเชือดด้วย เบื้องต้นมีการพูดคุยกันยังไงบ้างครับ
ตอนที่ได้ข่าวมาวันแรกๆคือเมื่อวานผมเปิดอินเทอร์เน็ตนะแล้วก็เจอเสร็จผมก็โทรหาภรรยาของปีเตอร์เขา บอกว่าภรรยาปีเตอร์เขาจะรู้จักกับ พลอย ก็โทรถามเฮ้ยยิ้มมันเกิดอะไรขึ้น มันจริงหรือเปล่าตามที่เพจมันลงไว้เนี่ย ยิ้มบอกว่าไอเริ่มแรกก่อนใบโอนเงินเนี่ยไม่ใช่ของพลอยแล้วอย่างแรก ไม่ใช่ของพลอย แล้วก็ส่วนเรื่องพี่กันเดินอู้อี้ในแดนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับตามที่บอกมีกล้องวงจรปิดจับได้เนี่ยอันนี้มันก็ไม่ใช่นะผมก็ถามตรงๆว่าไม่น่าใช่เพราะว่า สไตล์ของเพราะว่าเรือนจำเนี่ยเขาจะให้เข้าห้องนอนโรงนอนเนี่ยตั้งแต่ 3 โมงเย็นเป็นต้นไป ทุกคนออกจากตรงเยี่ยมญาติเยี่ยมทนายก็จะเข้าเรือนนอนแล้วก็จะไม่ได้ออกมาอีกเลยส่วนห้องน้ำห้องท่าก็อยู่ในโรงนอนอยู่แล้ว ผมก็เลยถามต่อไปว่า ก็เลยถามเรื่องใบเปที่ผมพูดไปนั่นแหละเขาบอกว่าไม่ใช่ใบเปของเขา มันไม่มีเรื่องพวกนี้อยู่แล้วเพราะว่าทางพวกบอสตีคอนเก็บทุกคนเนี่ยแล้วก็กรณีของพี่กันเนี่ยเขาก็ไม่ได้จ้างไม่ได้จ้างหรือไม่ได้ที่จะติดสินบนอะไรใครเพราะว่าอย่าลืมว่าเราโดนปปงยึดตังค์หมดแล้ว เงินในการดูแลในการกินอยู่ที่เนี่ยมันคงไม่มีหรอก ครับ เมื่อเช้าผมก็เลยโทรคุยกับทนายของพี่กันก็โทรคุยเลยบอกเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างเราชื่อน้องจ๊อบแจ๊บนะเกิดอะไรขึ้นทำไมมันถึงข้อเท็จจริงเป็นยังไงเขาก็บอกว่าตอนเนี้ยเสียหายมากเลย กรณีของบอสกันนะพี่กันนะมันเสียหายหนักเลยเพราะว่าเขาไม่ได้รู้เรื่องพวกนี้ด้วย ไม่ได้รู้เรื่องพวกนี้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วก็ไม่ได้มาเยี่ยมวันอาทิตย์ไม่มีอยู่แล้วเพราะว่าถ้ามีทนายเขาก็ต้องรู้ว่าเขาก็ต้องคงไม่ปิดบังข้อเท็จจริงเรื่องนี้กันหรอกก็เลยปฏิเสธเรื่องนี้มาผมก็เลยบอกว่าถ้าวันเนี้ยผม มีวันเนี้ยวันนี้ช่อง8มาคุยกับผมอยู่แล้วบอกว่าถ้าเกิดผมมีโอกาสได้สัมภาษณ์ผมก็จะบอกเขาไปตรงๆว่าทางที่ลงในเพจพี่เกียนกับความเป็นจริงเนี่ยมันไม่ใช่ ทั้งใบเปทั้งเรื่องของการไปเยี่ยมวันอาทิตย์เยี่ยมใกล้ชิดวันอาทิตย์หรือเกี่ยวกับไปในห้องเชือดไม่มี ทางญาติของคุณกันเขาก็เสียหายกับเรื่องนี้มากๆพอข่าวออกไปอย่างเงี้ยครับผม
ถ้ามองที่มาของต้นที่ปล่อยเอกสารหรือเรื่องมาเนี่ยน่าจะมีวัตถุประสงค์อะไรจะได้
ผมว่าน่าจะเบี่ยงประเด็นพี่เบี่ยงประเด็นเพราะว่า ตอนนี้มันมีข่าวเรื่อง ผู้ต้องขังจีนผู้ต้องขังคนจีนได้รับอภิสิทธิ์พิเศษตามที่เราเห็นในหน้าสื่อ พอมันลงเรื่องผู้ต้องขังชาวจีนมากๆเข้าเนี่ยคงจะมีการอยากให้กลบกระแสโดยเอากรณีของกันเนี่ยเอามากลบเรื่องจีนมากกว่า ครับ
แต่ยืนยันว่าบอสดิไอคอนเราไม่เคยได้รับอภิสิทธิ์พิเศษอะไรแบบบอสจีนอะไรที่มันเกิดขึ้นนี่ใช่ไหมฮะ
ครับ โอ้ไม่ได้รับครับเราไม่มีตังค์ เราก็อยู่อย่างไม่มีตังค์เลยครับ
แล้วที่เขาบอกว่าอะไรนะคะจ่ายเพื่อที่จะได้เข้าเยี่ยมวันอาทิตย์นี่คือ
มันเป็นข่าวแต่ความจริงมันไม่ใช่ ของกรณีพวกเรานะไม่มีเยี่ยมวันอาทิตย์คืออย่างนี้เรือนจำเนี่ยจะให้เยี่ยมได้ วันตกรณีญาตินะครับเยี่ยมได้วันจันทร์พุธศุกร์เนี่ยจะเป็นคดียาเสพติด อังคารพฤหัสเสาร์จะเป็นคดีปกติที่ไม่ใช่ยาเสพติดการบริหารจัดการเรือนจำเป็นแบบนี้อยู่แล้ว
แต่เหมือนบอกว่าจ่ายเพื่อได้รับอภิสิทธิ์ในการเยี่ยมวันอาทิตย์
มันเป็นข่าวแต่ของฝั่งของการเขาไม่ได้ไปเยี่ยม
จะดำเนินการยังไงกับเพจอะไร
ต้องถามทนายเขาว่าเขาจะเอายังไงหรือถามเดี๋ยวผมต้องคุยกับพลอยว่าเขาจะให้ทนายเขาดำเนินการยังไงบ้างกับเรื่องเพจกับเพจที่ลงอย่างเงี้ย มันทำให้เรือนจำเขาก็เสียหายฝั่งของการเขาก็เสียหาย ครับ
แล้วมันจะมีผลกระทบยังไงกับคดีของกันนะคะ
ผมว่าไม่เกี่ยวอะเรื่องเรือนจำก็เรื่องเรือนจำเรื่องเรือนจำเรื่องจำเรื่องคดีก็เรื่องคดีคงไม่มา คอสโยงกันขนาดนั้น
ในฐานะที่พี่ทนายเดินเข้านอกออกในเรือนจำพิเศษกรุงเทพเนี่ยครับเคยได้ยินเรื่องพวกนี้บ้างไหมฮะเรื่องเกี่ยวกับ
ครับ
VIP VVIP แบบนี้เนี่ยฮะ
เอาจริงพวกข้างในเขาก็ไม่เล่าผมฟังหรอกว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นวันนี้ได้คุยกับพี่จ๊อบนะพี่จ๊อบเขาก็บอกว่าเขาก็เพิ่งรู้เหมือนกันเมื่อวันที่เข้ามาแกก็พอได้ยินข่าวแต่แกก็บอกว่าแกก็ไม่ได้เชื่ออะไรขนาดนั้นจนมีข่าว ที่ลงตัวกันนี่แหละก็เลยเพิ่งทราบ ครับ
อย่างคุณสามารถเขาอยู่แดนอะไร
พี่สามารถอยู่แดนหนึ่ง
แดนหนึ่งแดนเดียวกับบอสการเลย
กับ พี่กัน ครับ
แล้วบอสพ่อครับ
แล้วพออยู่แดนสี่
อย่างนี้กรณีที่มีการอ้างว่าภาพกล้องวงจรปิดเห็นแบบนี้ค่ะ ก็อยากให้เขาเอาหลักฐานออกมาพูดเลยไหมหรือว่าจะขอให้ราชทัณฑ์หรือดีไซน์ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงยังไงเพราะว่าเสียหาย
ผมว่าดีไซน์คงตรวจสอบแล้วแหละแล้วผมคุยกับทนายเขาก็พยายามทางทนายเขาก็ คงจะชี้แจงกับทางดีไอหรือคงจะขอดูกล้องจากทางดีไอครับว่าแล้วได้กล้องจากราชทัณฑ์ไปแล้วมันเป็นไปตามจริงไหมถ้าเกิดว่ามันไม่มีมันไม่เป็นจริงอย่างเงี้ย ทางทีมทนายของคุณกันคงจะดำเนินคดี ครับ
แล้วได้คุยกับคุณพลอยหรือได้ข้อมูลมาไหมคะว่าคุณพลอยไปเจอคุณกันครั้งล่าสุด
พลอยผมไม่ได้คุยกับพลอยนะแต่ผมเจอพลอยล่าสุดคือตอนมาเยี่ยมเมื่อปลายเดือนผมไม่วันสัปดาห์เดือนนี้ผมจะติดงานเยอะ พลอยก็ไม่ได้มีอภิสิทธิ์อะไร ครับ
มีความเป็นไปได้ไหมครับที่คุณพลอยอาจจะได้รับการประสานจากนายหน้าหรือใครบางคนเพื่อให้ได้รับอภิสิทธิ์อะไรบางอย่าง
ครับ อย่าลืมว่าอย่างนี้ครับอย่าลืมว่าครอบของกรณีกันอ่ะของกรณีกันอ่ะเขาคงไม่ได้รับนายหน้าหรอกอันนี้ผมยืนยันเพราะว่าเขาก็ไม่ได้มีตังค์เหมือนกันณตอนนี้ครับ
เคยมีการพูดคุยกับบอสการถึงจอบอะไรเพราะว่าพฤติกรรมของผู้ต้องขังจีนเทาข้างในเป็นยังไงบ้างเขาสร้างอิทธิพลอะไร
พี่จ๊อบไม่ค่อยอยากยุ่งอะไรเรื่องใครหรอกมันคิดเครียดมันอยู่ มันก็เล่าผมก็ถามตรงๆหลายๆเรื่องนะในเรื่องนี้แกก็บอกว่า พอได้ข่าวแต่แกก็ไม่ยุ่งอะไรเพราะว่าส่วนมากเขาก็อยู่กับโกธรเป็นหลัก ครับ
เคยได้ยินไหมครับว่าพฤติกรรมของนักโทษจีนเทาข้างในมันแบบมีอิทธิพลไหมหรือแบบ
มีเปิดเพลงจีนจริงไหมพี่
กลาง
อันนี้ไม่ทราบอันนี้ไม่ทราบอันนี้ไม่ทราบพวกพี่พอก็ไม่ได้เล่าให้ฟังด้วย
หรือว่ามีบ่นๆมาให้ฟังอะไรอย่างนี้ระบาย
ในเรื่องนี้ เขาอยู่แดน 3ไม่เหรอจีน
ใช่ใช่
พี่พอแดน3แล้วมีใครเราไม่มีบอสคนไหนอยู่แดน3ครับพี่จ๊อบก็อยู่แดน1อย่างเงี้ยมันก็เลยไม่รู้แดน3
มันมีเสียงเล่าลือบ้างไหมกระต่ายมาถึงแดนเรา
เออ เสียงเล่าลือ
ก็ไม่มีใครเล่าผมฟังเรื่องนี้นะ ส่วนมากคุยกันเรื่องงานเป็นหลักกับเรื่องความเป็นอยู่ของแกแหละ แล้วก็เรื่องพวกนี้ก็ไม่ได้คุยกัน ครับ
ทุกวันนี้ก็เหลือแค่การยื่นขอประกันตัวชั่วคราวใช่ไหมที่ศาลก็ยังไม่อนุมัติให้ทุกบอสเลย
จริงๆอ่ะผมพูดนิดนึงเนาะกรณีประเด็นความปัญหาของศาลปัญหาของการไม่ให้ประกันตัวของศาลอาญาเนี่ยมันทำให้ผู้ต้องขังมันล้น พอผู้ต้องขังล้นเนี่ยมันก็มีมันเวลามันล้นเรือนจำแล้วเนี่ยผู้ต้องขังที่มีตังที่ไม่ได้โดนปปงอายัดเหมือนเดียคอนนะเขาก็ต้องทำทุกทางเพื่อให้ตัวเองอยู่สบาย และไม่ลำบากเขาไม่มีทางเลือกอื่น มันก็น่าเห็นใจมันก็น่าเห็นใจ และคนที่ไม่ได้มีตังก็อยู่อย่างลำบาก คราวนี้พอศาลอาญาไม่ให้ประกันมากขึ้นเรื่อยๆผู้ต้องขังมันก็ล้นเรือนจำเกิดมันก็เกิดธุรกิจแบบใหม่ ในเรือนจำพิเศษกรุงเทพอย่างที่ข่าวลง ครับ
แต่ในฐานะของพี่หยองเองยังไม่เคยมีใครมาเรียกเก็บอะไรใช่ไหมคะ
ฮะ
ในฐานะของทนาย
มีใครมาเรียกเก็บอะไรไหม
เก็บแล้ว
อ๋องเองอ่ะเคยโดนบ้างไหม
ไม่
มีนายหน้าอะไรติดต่อบ้างไหม
ยังไม่มีใครมาเสนอบริการพิเศษอะไรนะ
เราไม่มีตังค์เขาไม่มีใครคุยกับเราหรอก <laughs> เราไม่ใช่คนจีนเลย ครับ
และในฐานะที่พี่เป็นทนายความอะลูกความพี่อยู่อย่างลำบากแต่พวกนี้อยู่อย่างสบายมีห้องเชือดห้อง
ครับ
VIP สำหรับพี่พี่รู้สึกว่ายังไงบ้าง
จริงๆผมรู้สึกโล่งใจนะที่พี่พอไม่ได้ยุ่งเกี่ยวอะไรกับกลุ่มคนจีนแล้วก็ไม่ได้อยู่ในห้องเชือดด้วยถ้าแกอยู่ในห้องเชือดด้วยผมจะเครียดมากกว่าเดิมอีก
อือฮึ
เพราะเรื่องพังคดีก็เครียดอยู่แล้วนะช่วงเวลาเนี้ยครับ
มองว่ายังไงพี่มันอยากให้สังคายนาไหมในฐานะที่ลูกความเราก็ลำบากอยู่ข้างใน
มันพูดลำบากเนาะผมก็อยากให้สังคายนาเหมือนกันเพราะว่าอยากให้มันก็ถ้ามันจะเท่าเทียมก็ควรเท่าเทียมกันหมดขณะเดียวกันเนี่ยผู้ต้องขังที่ศาลยังไม่ตัดสินเนี่ยถ้าเป็นไปได้ศาลอาญาควรให้ประกันเนาะเราอยากติดคุกอยู่บ้านเรายอมอยู่บ้านทั้งวันก็ได้ไม่ต้องอยู่ข้างนอกก็ได้ ยังไงก็ขอให้ออกไปเตรียมคดีให้ได้เพราะว่าอยู่ข้างในมาเตรียมคดีลำบาก อยู่ด้วยกันประชุมกันยังไม่ได้เลยนะเวลาเนี้ย ครับ เตรียมสืบพยานกันวันที่18มีนาคมปีหน้า ครับ ครับผมครับ ครับครับ
นี่ก็เป็นการออกมาให้สัมภาษณ์นะครับของทางทนายวิทูลเก่งงานนะครับหรือว่าทนายอ๋องนะครับซึ่งเป็นทนายความของบอสดิไอคอนนี่แหละก็ออกมาให้สัมภาษณ์กรณีกระแสข่าวของทางคุณกันกันตถาวรที่ถูกกล่าวหาว่าอาจจะไปเกี่ยวข้องกับห้องเชือดคุก VIP บอกว่าคือตัวเองเนี่ยถ้าฟังดูนะเขาก็มีการพูดคุยกับทาง บุคคลคนหนึ่งนะครับที่รู้จักกับคุณพลอยภรรยาของคุณกันนะครับก็ถามไปบอกว่าเกิดอะไรขึ้นเป็นจริงตามที่เพจลงไว้หรือไม่นะครับก็ได้รับคำตอบว่าใบโอนเงินเนี่ยไม่ใช่ของคุณพลอยนะครับส่วนที่บอกว่าบอสการเดินอู้อี้ในแดนหนึ่งตามที่บอกว่ามีกล้องวงจรปิดจับได้อันนี้เนี่ยไม่ใช่นะครับ ทางทนายวิทูลนะก็บอกว่าก็มีการถามตรงๆแล้วก็บอกว่าไม่น่าจะใช่เพราะเรือนจำจะให้เข้าเรือนนอนตั้งแต่บ่าย 3เป็นต้นไปทุกคนออกจากการเยี่ยมญาติและทนายก็ต้องเข้าเรือนนอนและไม่ได้ออกมาอีกนะครับก็ถามต่อเรื่องใบเปนะครับแต่ก็ได้รับการยืนยันว่าไม่ใช่ใบเปของเขามันไม่มีเรื่องพวกนี้อยู่แล้วนะครับ ทีนี้ทนายวิทูลยังบอกว่าเมื่อเช้านี้เลยนะครับได้คุยกับทนายจ๊อบแจ๊บนะครับซึ่งเป็นทนายความของทางคุณกันกันตถาวรถามว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรนะครับก็ได้รับคำตอบบอกว่าตอนนี้เสียหายมากกรณีของทางคุณกันเสียหายหนักเพราะเขาไม่รู้เรื่องพวกนี้ด้วยไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับแล้วก็ไม่ได้มีการมาเยี่ยมวันอาทิตย์เพราะไม่มีอยู่แล้วนะครับซึ่งถ้ามีเนี่ยทนายความก็ต้องรู้นะครับก็เลยมีการบอกกับทนายเอาไว้นะฮะบอกว่าถ้าเกิดมีโอกาสได้สัมภาษณ์เนี่ยก็จะบอกไปตรงๆนะว่าที่ลงในเพจบิ๊กเรียนกับความเป็นจริงเนี่ยมันไม่ใช่ทั้งใบเปและการเยี่ยมอย่างใกล้ชิดวันอาทิตย์หรือการไปเกี่ยวข้องกับประเด็นห้องเชือดเนี่ยไม่มีแต่ว่าพอออกข่าวไปแล้วญาติของทางคุณกันเนี่ยก็ได้รับความเสียหายมากๆนะครับแล้วก็ส่วนตัวของทนายวิทูลก็บอกว่าเรื่องนี้อาจจะเป็นการเบี่ยงประเด็นหรือไม่เพราะมีข่าวเรื่องผู้ต้องขังจีนเทาได้รับอภิสิทธิ์พิเศษในหน้าสื่อนะครับเพราะมีข่าวนี้มากๆก็อาจจะมี คงจะมีการอยากให้กลบกระแสโดยเอากรณีของทางคุณกันเนี่ยมากลบเรื่องของจีนมากกว่าอันนี้ทนายวิทูลบอกนะดินไม่ได้บอกนะครับคุณผู้ชม ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวรอดูนะครับเพราะว่าถามว่าจะดำเนินการอะไรยังไงต่อเนี่ยก็คงไม่สามารถตอบได้ก็เดี๋ยวคงจะต้องถามทางทนายความนะครับหรือว่าทางคุณพลอยภรรยาของคุณกันเองว่าเมื่อถูกกล่าวหาอย่างนี้แล้วเนี่ยจะดำเนินการอย่างไรนะครับแต่ก็เชื่อว่าคงจะมีการไปขอดูกล้องวงจรปิดเพื่อดูว่าเป็นไปตามที่ถูกกล่าวหาหรือไม่อย่างไรนะครับ ทีนี้วันนี้นะครับคุณผู้ชมที่เรามาติดตามรอกันอยู่เนี่ยยังไงก็ตามเดี๋ยวคงต้องรออีกสักหน่อยนึงถ้ามีความคืบหน้าเดี๋ยวเราคงได้มาติดตามกันนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยก็จะมีหลายส่วนเข้าไปตรวจสอบนะครับทั้งสถาบันนิติวิทยาศาสตร์นะครับที่เดินทางเข้าไปนะฮะเป็นรถตู้2คันนะครับตั้งแต่เมื่อเช้านี้แล้วนะครับมีทางกรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับเพื่อที่จะเข้าไปตรวจสอบนะครับภายในห้องที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นห้อง VIP นี่แหละนะครับคุณผู้ชมซึ่งบรรยากาศวันนี้นะครับที่มีการมาติดตามกันเนี่ยผู้สื่อข่าวก็มารอปักหลักกันติดตามกันเป็นจำนวนมากเลยนะครับคุณผู้ชมสำหรับทางด้านของพันตำรวจโทอนุรักษ์ โรจนนิรันดร์กิจนะครับรองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยก็มีการเปิดเผยบอกว่าทางกรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยกำลังสอบสวน ข้อมูลเกี่ยวกับการเยี่ยมญาติการรับโอนเงินการเบิกตัวผู้ต้องขังจากแดนนะครับแล้วก็ธุรกรรมทางการเงินที่เกี่ยวข้องแล้วก็จะตรวจสอบคำให้การของเจ้าหน้าที่ทั้ง20รายด้วยนะครับคุณผู้ชม ว่าเป็นอย่างไรนะครับ รวมไปถึงผู้ต้องขังชาวจีน2รายแล้วก็หญิงสาวชาวจีน2รายที่มีส่วนเกี่ยวข้องถ้าพบประเด็นที่ต้องสอบสวนเพิ่มเติมนะครับ DSI ก็เตรียมที่จะออกหมายเรียกเจ้าหน้าที่เรือนจำทั้ง20รายอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ เดี๋ยวตามดูกันต่อนะครับซึ่งถ้ามีความคืบหน้าเนี่ยเดี๋ยวเรารายงานให้ได้ติดตามกันอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวตามดูนะครับในโหนกระแสก็น่าจะ มีเรื่องตรงนี้นะครับให้ได้ติดตามในแง่มุมต่างๆด้วยนะครับเดี๋ยวช่วงนี้ต้องลง Live ก่อนเดี๋ยวคุณผู้ชมไปรอติดตามกับพี่หนุ่มกรรชัยได้ในรายการโหนกระแสนะครับไงก็ตามครับฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ Facebook YouTube แล้วก็ใน TikTok โหนกระแสนะครับก็เป็นช่องทางที่คุณผู้ชมสามารถที่จะมาติดตามการรายงานสดและก็คอนเทนต์จากทีมข่าวโหนกระแสได้นะเช่นเดียวกับเว็บไซต์โหนกระแส .com นะครับก็เป็นช่องทางที่เข้าไปติดตามได้เช่นเดียวกันวันนี้ขึ้นมาสั้นๆก่อนเพื่อที่จะอัปเดตให้ได้ติดตามกันแต่ว่าเดี๋ยวถ้ามีความเคลื่อนไหวยังไงเนี่ยเดี๋ยวมาว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับช่วงนี้ก็ขอบคุณน้ำหอมมาดามฟินด้วยนะครับสนับสนุนภารกิจการรายงานสดของทีมข่าวโหนกระแสพบกันใหม่ครั้งหน้าครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยน้ำหอมมาดามฟิน เผยเสน่ห์ในตัวคุณกลิ่นหอมติดทนไม่เหมือนใคร